สวัสดีครับ และคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินลงมาในบ่อผักบุ้ง มาดูผักบุ้งยอดสวยๆกัน และก็ผักบุ้งน้ำสะอาดๆนะครับ พื้นบ่อสวยใสๆสวยๆนะครับ ครับที่เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีคำถามตามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าถามว่าทำไมผักบุ้งของผมนะครับ น้ำในบ่อผักบุ้งของผมดูใสสะอาดนะครับ และพื้นบ่อก็จะไม่ค่อยมีขยะอะไรเลยนะครับ ครับผมก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ การปลูกผักบุ้งนั้นจริงๆเราไม่ใช่ว่าจะใส่แค่ปุ๋ยและฉีดยาก็แค่นั้นไม่ได้นะครับ ของผมเองนั้นผมจะดูแลรักษาเขาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็หลังจากที่ ผมเริ่มขึ้นน้ำนะครับ ผมก็จะใส่ปูนนะครับ ปูนที่ว่านี้นะครับก็คือปูนซีโอไลท์นะครับ หรือจะเป็นปูนช้างแม่ลูกอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นช้างแม่ลูก หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นซีโอไลท์นะครับ เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ผมขอแนะนำทุกคนนะครับ ให้ใส่ปูนบ้างนะครับ เพื่อพื้นบ่อนะครับ และน้ำของเราก็จะสะอาดนะครับครับและหลังจากที่น้ำและพื้นบ่อของเราสะอาดนะครับ ก็จะทำตามมานั่นก็คือ ผักบุ้งของเราก็จะสวยนะครับ จะไม่แดงนะครับ จะไม่มีคราบแดงๆเกาะหรือคราบ ดินโคลนหรือสนิมอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ผักบุ้งนั้นยอดขาวสวยนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าการปลูกผักบุ้งนั้นเราจะต้องดูแลรักษา เริ่มจากการใส่ปุ๋ยบ้างนะครับ และหลังจากที่ตัดเก็บได้สักประมาณ 6-7 อาทิตย์นะครับ เราก็ จะใส่ปูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัดเก็บไปได้ระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะสังเกตดูที่ลำต้นของผักบุ้งนะครับ ถ้าผักบุ้งที่ลำต้นของผักบุ้งนั้นเริ่มมีคราบสนิมหรือคราบดินโคลนอะไรต่างๆ ที่เริ่มมาจับเกาะนะครับ หลังจากที่เขา ขาวสะอาดอยู่และตัดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายถึง 6-7 มีดนะครับ เราก็เริ่มมาใส่ปูนอีกครั้งหนึ่งครับ การใส่ปูนนั้นจริงๆ ไม่ได้ใส่ให้ผักบุ้งโดยตรงนะครับ การใส่ปูนนั้นเราใส่ให้น้ำและพื้นบ่อสะอาด พอน้ำและพื้นบ่อสะอาดนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือยอดของผักบุ้งของเราก็จะสะอาดตามไปด้วยนะครับ ครับผมก็จึงขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ใส่ปูนบ้างครับนะครับ สักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ถ้า2ครั้งไม่ได้อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งก็ยังดี แต่สำหรับของผมเองนั้นจะใส่สัก ตลอดการปลูก1รุ่น ผมจะใส่ประมาณ2ครั้ง เพราะการใส่ปูนนั้นก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับ หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับ ผักบุ้งของเราก็จะขาวสวยนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของตลาด ก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองดูบ้างก็ได้ครับ พาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับมาดูปูน ที่ผมจะนำไปใส่ในบ่อผักบุ้งนะครับ ก็เป็นปูนยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนัก 50 โลราคากระสอบละ 180 บาทนะครับ และการใส่ปูนนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ให้ผักบุ้งโดยตรงนะครับ คือพูดง่ายๆว่าใส่ไปเพื่อบำบัดให้พื้นบ่อและ น้ำของน้ำในบ่อผักบุ้งสะอาด พอน้ำ และพื้นบ่อสะอาดนะครับ ผักบุ้งเขาก็จะสะอาดไปด้วย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าการปลูกผักบุ้งของผมนั้นนะครับ ผมจะไม่เคยจุ่มน้ำยา ฟอกขาวหรือทำให้ผักบุ้งสะอาด เพราะผักบุ้งของผมนั้นสะอาดขึ้นไปตั้งแต่อยู่ในบ่อแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าผมจะใส่ปูนตัวนี้นะครับ ก็ในหนึ่งรอบในการปลูกผักบุ้งผมก็จะใส่ประมาณ2ครั้ง นะครับ เพราะปูนตัวนี้มันราคาไม่แพงมากนะครับ ครั้งแรกก็จะใส่ตั้งแต่เราใส่น้ำเข้าไปนะครับ และครั้งที่2ก็ ผักบุ้งอายุได้ประมาณ 7-8 มีดผมก็จะใส่ครั้งที่2นะครับครับและการใส่ปูนแบบนี้นะครับ ผมขอย้ำไม่ได้ใส่ให้ผักบุ้งใส่ให้น้ำสะอาดครับ